เอาล่ะวันนี้เราก็อยู่กับ ช่องของผมนั่นเองนะครับ กด ผู้ติดตามให้ถึงห้าสิบไลค์หน่อย นะเดี๋ยววันนี้จะ พามาทำอะไร กันนั่นเอง ก่อนที่จะพาไปดูอย่าลืมกดไลค์อะไรอย่างนั้นด้วย ติดตามจะได้ให้ถึงห้าสิบไวๆแล้วจะมาทำคลิปอะไรเจ๋งๆให้ดู ไม่บอกเดี๋ยวผมจะบอกว่าคลิปนี้ อ่าใครดูแล้วก็กด ไลค์เลยนะ ผู้ติดตามจะน้อยแต่ยอดดูเยอะนะ อันนี้มันไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะ
เป็นแม่ที่เกิดมาจากท้องแม่ชื่อสมปอง ตอนนี้อายุสองปีแปดเดือน พ่อกูชื่อหนึ่งบาท แม่กูชื่อสองร้อยสถานะตอนนี้ตายหมดยกเว้นกู
เหี้ยแนวอันชิบหายโคตรกวนตีนเลย มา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 แล้ววันนี้จะพามาดูการ เล่นเกม ที่ผมว่าก่อนว่าชอบแต่มันก็คืออันนี้อ่ะ เห็นปะ แป๊บนึงนะ ไม่งเหี้ย นี่ไงเกมเนี้ย แต่วันนี้จะไม่มาเล่นเราจะมาเล่น เกม อาร์ เอ คือวันนี้จะมีของแจกฟรีด้วย สำหรับใครที่กดติดตามถึงห้าสิบ มันเป็นอะไรเหรอ อ่าผู้เล่นไม่บอกแต่แค่พูดให้ฟังก่อน ซึ่งมันแปลกประหลาดมากนะ ยังไงดีว่า Free Fire แต่ต้องเข้าก่อน ไปเจอกันตอนเล่น Free Fire นะ เอาล่ะตอนนี้ก็เข้ามาแล้ว วันนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวขอตัดไปตอนเล่นเกมนะ เออเราวันนี้มันก็ได้เล่นบ่อยอะไรบ่อยหรอก ตอนนี้เราไม่ไม่มาผมไม่ได้มาทำอะไรนะ แต่ผมเป็นคนเดียวกันกับช่องนี้ เรียกง่ายว่าเป็นเพื่อนกัน ใครรู้จักก็ไปกดติดตามช่องเขาด้วยขอโปรโมทละกันแล้วหาแป๊บ ช่องเพื่อนผมคนไหนวะ การติดตาม มันต้อง อันนี้ช่องคุณเมย์ นี่ว่าไม่เห็น โลโก้เจนซอแมน ว่าไหนว่า หรือว่าไม่เห็นอ่ะ งั้นเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกเขาชื่อโพ ไหนลองดูก่อนนะไอ้โพไอ้โพเนี่ย จะเจอวะ เออ พี่โอ ขี้ ฮะ ไงคนนี้ ใครจักกดติดตามด้วย
ซอยซอยนกแต่แต่นกแต่แต่บินทางปลายตาลซบไงชาวบ้านอยากให้ลูกได้ผัวฝรั่ง กันสดโดยบองจนยังอายแม่ยายเขาชังโกนภาษาฝรั่ง
มันมีบางคลิปที่เล่นกับผมนะ นี่ไงผมเนี่ยผมคนนี้เลย คนนี้อันนี้เพื่อน อันนี้ผม ส่วนใหญ่ชอบเล่นด้วยกัน ไม่ค่อยได้เล่นบ่อยอยากจะเล่นอะไรก็ไม่รู้ อย่าลืมไปกดติดตามช่องเขาด้วยอะโอ้เขา มีเหี้ยแค่นี้เองโว้ โอ้ยลงคลิปบ่อยๆหน่อยนะ มามันโปเขาเคยโปรโมทช่องผมอยู่นะ ไหนวะ โปรโมทไปตั้งนานแล้วก็ กระเทย อ้าวลบโอ้ลบคลิปไปแล้วมั้งอะแต่มาดูเขาเล่นทาวเลทาวเวอร์ดิเฟน มีครั้งหนึ่งเล่นเขาเล่น สงสัยน่าจะรวมมิตรอยู่กับนี่นะ หนึ่งหนึ่งกับน้อง เนี่ย มันเป็นหน้าปกมันถ้าอยากให้เล่น แมปแฮปแมปแมปแมปอะไรอะอะไรวะ แมป อะไร อ๋อ <laughs> มันอ่านออกปะนั่นอะ แมป อะไรอ่าน แมปอะไรคอมเมนต์มาครับมาครูคอมเมนต์เองเลย แบบเหี้ยเลยวะ แมปกวน กวน ตีนตีน ตีน กัน แมปกวนตีน แมปกวนตีนอ่าอยู่ร้อย ไง ยกเล่นยกเล่นยกเล่น เออ ใครได้ยินอะไรก็บอกเลยนะเดี๋ยวมาดูกัน
ครับวันนี้ผมก็จะมาให้ดูนะครับ
โปรโมท
ว่าช่องผมนะครับ เป็นยังไงนะครับ
เบีย
นี่นะครับ
บี เอช ยูตอนแรกชื่อ
ช่องผมนะ
บี เอช ยู
ครับชื่อ นี่แหละครับชื่อ B H B H U นะครับ เข้ามากด ติดตามได้นะครับ
กวนตีนเหี้ย
จะให้ดูช่อง
แล้วนี่นะคือช่องผมอันนี้โปรโมทด้วย อ่าเอาคลิปอันนี้คลิปใหม่นะ
ไปไปกันไว้เราซัมมาเรให้เมา ทุกวินาทีมีค่าเราออกมาลาราตรีสีเทานะรินมารินให้เมาโปรยไปด้วยแบงค์เทาถ้าคืนนี้เมียไม่ว่าเราก็เฮฮากันไปยันเช้าไปไปกันไว้เรา
เหินตามลุงตู่
พูดอะไรว่าไป
ดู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  ดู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  ว่าไม่พูดอีกก่อน ไม่เฮ้ย อ่าตามสัญญาวันนี้จะมาลงคลิปดูร้านไอดีไก่ตันให้เพื่อน อย่างเพื่อนสุด ที่บอกไว้ก่อนเลยว่าจะ หาซื้อให้อยู่แต่วันนี้ผมซื้อไก่ตันนะ มาต้องรีวิวนี่เลยอะไรสักอย่างอะรีวิวดีรีวิวดีช็อป ฮะ ใช่เหรอรีวิวดีฮะมันใช่เหรอ รีวิวดีรีวิวดีช็อป ไม่ใช่ไม่ใช่มันร้านอะไรนะ อ๋อ ลาวาบัก ลาวาบักเหรอ งั้นเดี๋ยวเขียนเอง มาดูกันลาวาบักอันนี้ คอม มามาดูหน่อยร้านคนดัง ไม่ไม่ไม่ผม ขอดูร้านค้าหน่อย ไม่จะซื้อให้เพื่อนแต่วันนี้ จะมาดูกัน โอเคเลยนะขอเวลาแป๊บ มันต้องสงสัยไม่ได้ไม่ได้ต้องมันต้อง ไอ้ตัน มันจะ มีอันเฮ้ยถูกจังอะ ไก่ตันเผาพี่สี่ไก่ตันสองบาทที่สุดในไทย อุ้ยเสียงรถมอเตอร์ไซค์เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไหนวะ มีร้านนี้ร้านเดียวอะที่ผมจำได้ เฮ้ย ดีซี ช็อปมาดูกัน มามาดูไม่เกี่ยวไม่ไม่อย่าเพิ่ง ร้านร้านพี่เขาเดดีนะมาดูกันรหัสเกม map เลย Roblox map ต่างๆมาขายรหัส Blox Fruits ขายเอามาดู Blox Fruits กัน Blox Fruits ไก่ตันบาทเดียว ต้องใส่ต้องอันนี้แล้วนะคะเป็นสิบห้าเครดิต